บทที่ ห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เมื่อซูจื้อหยูได้ยินเย่เฉินบอกว่าช่วงบ่ายเขาจะไปเยี่ยมแม่ของเธอที่บ้าน ในที่สุดความปิติยินดีก็พลุ่งพล่านในหัวใจของเธอ พลางพยักหน้าอย่างขอบคุณและพูดว่า โอเคค่ะคุณเย่งั้นฉันจะไปรับพี่ชายของฉันก่อน และจากนั้นฉันจะไปรอคุณที่บ้านแม่นะคะ โอเคครับ เย่เฉินพยักหน้าเล็กน้อยและพูดกับเฉินเจอข่าย ประธานเฉินหลังจากที่คุณชายซูลงจากเครื่องบินแล้วจัดการพาเขาไปพบคุณหนูซูนะครับ เฉินเจอข่ายพูดตอบรับทันที ไม่มีปัญหาครับคุณชายเดี๋ยวเฉินจะจัดการให้ทันที เย่เฉินพยักหน้าแล้วพูดกับซูจื้อหยู คุณซูงั้นคุณก็ไปสนามบินก่อนเจอกันตอนบ่ายนะครับ ไว้เจอกันตอนบ่ายค่ะ หลังจากที่ซูจื้อหยูกล่าวลาเย่เฉินแล้ว นางก็ขับรถไปสนามบินอย่างไม่ค่อยสบอารมณ์นัก หลังจากที่ครอบครัวของเธอตกอยู่ในอันตรายตอนนั้น และแม้ว่าซูจื้อเฟยเลือกที่จะยอมจำนนต่อปู่ของเธอซูเฉิงเฟิง แต่ในใจซูจื้อหยูก็ไม่ได้ตำหนิเขา ซูจื้อหยูตระหนักดีถึงนิสัยของพี่ชายอันที่จริงเขาก็ไม่ใช่คนเลวอะไร แต่เพราะเขาถูกเลี้ยงดูแบบลูกคุณหนูมาหลายปีและตามใจเขามากเกินไป ดังนั้นเมื่อโตขึ้นเขาจึงขาดความรับผิดชอบทางอารมณ์ นอกจากนี้ตอนนั้นก่อนที่จะสละตำแหน่งผู้นำตระกูล คุณปู่ยังคงเด็ดขาดอยู่เสมอหากพี่ชายของเธอไม่แสดงความภักดีต่อคุณปู่ พี่ชายก็อาจจะถูกคุณปู่กีดกันโอกาสในการสืบทอดตระกูลซูในอนาคต และไล่เขาออกจากตระกูลรวมไปถึงกีดกันคุณสมบัติในสิ่งที่พึงจะได้ไปโดยสิ้นเชิง นี่เป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้สำหรับซูจื้อเฟยผู้เอาแต่ใจ แม้ว่าซูจื้อหยูจะยังเด็กแต่เธอก็รู้ด้วยว่าความคิดของคนเรานั้นมันเปลี่ยนแปลงได้ง่าย แต่ความจริงนั้นเปลี่ยนแปลงได้ยาก เธอสามารถเข้าใจการเลือกของพี่ชายของเธอภายใต้สถานการณ์เช่นนั้นได้ และครั้งนี้พี่ชายของเธอต้องเดินคุกเข่าเป็นพันๆไมล์ไม่ต้องคิดก็รู้ว่าเขาต้องประสบกับความทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัสมากมายแค่ไหน ดังนั้นความจริงที่ว่าเปลี่ยนแปลงได้ยาก ก็เพราะในฐานะน้องสาวคนหนึ่งของเขาเป็นเรื่องจริง เธอจึงรู้สึกเป็นทุกข์ในใจไปโดยปริยาย วันนี้โดยไม่คาดคิดเย่เฉินอนุญาตให้พี่ชายของเธอกลับมาอย่างง่ายดาย และซูจื้อหยูแทบรอไม่ไหวที่จะพบเขาให้เร็วกว่านี้ เมื่อซูจื้อหยูขับรถมาถึงสนามบินเครื่องบินที่ซูจื้อเฟยโดยสารมาก็ได้ลงจอดแล้ว แม้ว่าเสื้อผ้าของซูจื้อเฟยจะมอมแมมและเสียทรงไปหมดแล้วแต่เนื่องจากเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอย่างกระทันหันเมื่อเขาถูกรับตัวมาในวันนี้ทางตระกูลเย่ก็ไม่ได้เตรียมเสื้อผ้าที่ดีสำหรับเขาแต่อย่างใด ดังนั้นการพาเขากลับบ้านโดยตรงจึงเป็นทางเดียวที่ดีที่สุดในตอนนี้ เนื่องจากการประสานงานของเฉินเจอขายเจ้าหน้าที่ของตระกูลเย่จึงออกมาจากสนามบินเพื่อมาส่งซูจื้อเฟยพบกับซูจื้อหยูโดยตรง บทที่ ห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบหก ในเวลานี้ซูจื้อหยูจอดรถรอที่ข้างถนนและนั่งรออยู่ในรถอย่างใจจดใจจ่อ เมื่อเธอเห็นพนักงานหลายคนรายล้อมผู้ชายคนหนึ่งที่ดูดูไปราวกับขอทานยังไงอย่างนั้น เดินออกจากสนามบินมาเธอก็จำพี่ชายตัวเองได้อย่างรวดเร็ว เธอไม่สนใจที่จะต้องอับอายขายหน้ากับภาพลักษณ์ที่น่าสยดสยองของพี่ชายเลยสักนิด เธอรีบเปิดประตูรถวิ่งออกไปเพื่อพบกับเขาและตะโกนด้วยเสียงสะอึกสะอื้น พี่ชาย ซูจื้อเฟยเดินตามเสียงนั้นและเห็นว่าเป็นซูจื้อหยูที่กำลังน้ำตาไหล เขาก็เบิกตาโพลงทันที ในเวลานี้ซูจื้อหยูรีบวิ่งไปข้างหน้าโดยไม่สนใจรูปลักษณ์ที่สกปรกของเขาเลยสักนิด กอดอีกฝ่ายโดยตรงและร้องไห้ พี่ชายในที่สุดคุณก็กลับมา ซูจื้อเฟยก็น้ำตาไหลอย่างช่วยไม่ได้เช่นกัน หลังจากร้องไห้เขาก็พูดด้วยความตื่นตระหนกเหมือนกับมีปมด้อยเบาๆว่า จื้อหยูพี่ชายคนนี้สกปรกเกินไปนะครับ ไม่เป็นไร ซูจื้อหยูส่ายหัวและพูดทั้งน้ำตา พี่ชายตลอดหกเดือนที่ผ่านมาพี่คงทนทุกข์ทรมานมามากเลยสินะคะ ซูจื้อเฟยถอนหายใจและพูดด้วยใบหน้าที่เคร่งขรึม พี่ไม่ได้ทรมานอะไรมากหรอกแต่เมื่อใดก็ตามที่พี่คิดถึงเธอและคุณแม่ ในใจพี่ก็รู้สึกผิดมากจริงๆและพี่ก็ไม่สามารถให้อภัยตัวเองได้ ได้ยินเช่นนี้ซูจื้อหยูก็โล่งใจพลางกล่าวอย่างรวดเร็วว่า เรื่องเหล่านั้นมันผ่านไปแล้ว พี่ชายอย่าพูดถึงมันอีกเลยฉันกับแม่เข้าใจพี่ดีส่วนแม่ก็ไม่โกรธพี่ฉันก็ไม่ได้โกรธพี่เช่นกัน ขณะที่เธอพูดเธอก็รีบเช็ดน้ำตาแล้วพูดอีกว่า พี่ชายแม่รอพี่อยู่ที่บ้านรีบกลับเร็วๆเถอะ ซูจื้อเฟยพูดด้วยความลำบากใจ จื้อหยู พี่ไม่คิดว่ามันจะเป็นการดีเลยนะ ที่แม่จะเห็นพี่ในสภาพแบบนี้ หรือฉันจะหาที่อาบน้ำสักหน่อยก่อนแล้วค่อยเปลี่ยนเสื้อผ้า ไม่จำเป็นหรอก ซูจื้อหยูส่ายหัวและพูดว่า แม่เตรียมเสื้อผ้าครบชุดแล้วมีดโกนด้วยรีบกลับไปพร้อมหนู ซูจื้อเฟยถามด้วยความประหลาดใจ แม่รู้ว่าคุณเย่จะให้ฉันกลับมาวันนี้เหรอ เป็นไปได้ไหมว่าแม่ถามคุณเย่ก่อน เปล่าเปล่า ซูจื้อหยูส่ายหัวและอธิบายว่า เมื่อวานนี้ฉันอยู่กับแม่เมื่อเราพูดถึงเรื่องนี้ฉันต้องการจะถามคุณเย่ในวันนี้ว่าเขายินดีที่จะให้พี่กลับมาร่วมงานแต่งงานของพ่อชั่วคราวได้ไหม แต่แม่บอกว่าตราบใดที่ฉันขอคุณเย่จะต้องตกลงอย่างแน่นอนดังนั้นสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดแม่ได้ซื้อมันเตรียมให้พี่ล่วงหน้าตั้งแต่เมื่อบ่ายวันนี้แล้ว ซูจื้อเฟยผงะนิดนึงจากนั้นก็พยักหน้าและทอดถอนหายใจ ดูเหมือนว่าแม่เดาว่าคุณเย่จะผ่อนปรนกับฉัน ซูจื้อหยูพยักหน้าและรีบเร่ง พี่ขึ้นรถเร็วแล้วค่อยคุยกันอย่าให้แม่รอพี่นานป่านนี้เธอคงรออย่างใจจดใจจ่อแล้ว เมื่อพูดอย่างนั้นซูจื้อหยูก็ขอบคุณคนของตระกูลเย่ทั้งหมด เนื่องจากเกรงว่าผู้คนในสนามบินจะแตกตื่นเมื่อเจอพี่ชาย คนของตระกูลเย่จึงห้อมล้อมพาพี่ชายมาส่งที่รถของเธอโดยตรง เมื่อมองไปที่รถวอลโว่ที่สะอาดและเป็นระเบียบของซูจื้อหยูแล้ว ซูจื้อเฟยก็พูดอย่างระมัดระวัง จื้อหยูพี่ชายสกปรกและมีกลิ่นเหม็นรถของเธอจะต้องเปื้อนแน่นอน ซูจื้อหยูดึงประตูรถเปิดออกผลักเขาเข้าไปทันใดและพูดอย่างจริงจัง พี่คะเราเป็นพี่น้องกันไม่มีรถคันไหนที่สำคัญไปกว่าพี่อีกแล้ว หลังจากนั้นเธอก็รีบกลับไปที่ที่นั่งคนขับและขับรถออกจากสนามบินโดยตรง ระหว่างทางซูจื้อหยูถามเขาว่า พี่ชายการเดินทางของคุณเป็นอย่างไรบ้าง คุณเหนื่อยไหม ไม่เหนื่อย ซูจื้อเฟยส่ายหัวและพูดอย่างจริงจัง ใหม่ๆฉันรู้สึกเหนื่อยมากจริงๆ และเดิมทีฉันยังคิดว่าจะทำเช่นนี้ได้กี่วัน ดูเหมือนตอนนั้นมันเหนื่อยแทบขาดใจ แต่จู่ๆกลับชินอย่างรวดเร็ว พูดตามตรงฉันไม่ชินกับการถูกขัดจังหวะกระทันหันแบบวันนี้เลยนะ การเดินทางบนเครื่องบินเมื่อกี้นี้ค่อนข้างทรมานที่มาก ได้ยินเช่นนี้ซูจื้อหยูก็อดไม่ได้ที่จะตกตะลึง ไม่คาดคิดว่าพี่ชายของฉันซึ่งได้รับการปรนเปรอเอาแต่ใจอยู่เสมอ จะสามารถปรับตัวเข้ากับการเดินทางที่ยากลำบากเช่นนี้ได้ ซูจื้อเฟยกล่าวต่อไปว่า ในอดีตฉันไม่สามารถยืนหยัดที่จะทำอะไรได้เป็นชิ้นเป็นอัน บางครั้งฉันรู้สึกว่าการสูบบุหรี่ทำให้ทางเดินหายใจของฉันอึดอัดมาก ฉันอยากจะเลิกสูบบุหรี่แต่มันก็ยากที่จะอดกลั้นตลอดทั้งเช้า บางครั้งฉันอยากจะไปโรงยิมทั้งๆที่จิตใจฉันร้อนรุ่ม แต่ฉันก็ทำไม่ได้หลังจากพยายามอยู่สองวันฉันก็ยอมแพ้บางครั้งฉันก็อยากจะสงบสติอารมณ์และเรียนรู้บางสิ่งที่เป็นประโยชน์กับตัวเองบ้าง แต่ไม่มีอะไรดีขึ้นเลยสุดท้ายก็ผ่านไปหลายปี เมื่อพูดถึงเรื่องนี้ซูจื้อเฟยก็ถอนหายใจและพูดด้วยอารมณ์ การแสวงบุญครั้งนี้ทำให้ฉันเข้าใจความจริง ความจริงแล้วมันไม่ยากเลยจริงๆที่จะอดทน ความยากนั้นอยู่แค่ สองสาม วันแรกเท่านั้น ตราบใดที่ สองสาม วันแรกเราผ่านมันไปได้ จากนั้นต่อไปมันจะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ การแสวงบุญของฉันที่ต้องก้าวสามก้าวแล้วคุกเข่าเคาะหัวตลอดเส้นทางเนี่ย ฟังดูคงยอมรับไม่ได้ที่จะคุกเข่าลงแล้วเดินแบบนี้ในทุกๆวัน แต่หลังจาก สองถึงสาม วันแรกฉันก็ค่อยๆชินกับมัน และฉันก็เลิกบุหรี่ได้ด้วยจากนั้นฉันก็ยื้อมันได้ทุกวันโดยไม่ฟุ้งซ่าน หลังจากนั้นสภาพร่างกายและจิตใจของทั้งตัวตนก็ดีขึ้นมาก ฉันรู้สึกว่าฉันไม่เคยเข้าใจเป็นธรรมชาติและมีความละเอียดถี่ถ้วนมาก่อนในชีวิต ดังนั้นฉันจึงรู้สึกขอบคุณคุณเย่เสมอมันฟังดูเจ้าเล่ห์ แต่มันมาจากก้นบึ้งของหัวใจเขาสามารถมอบวิธีการเปลี่ยนจิตวิญญาณของฉันใหม่ ซูจื้อหยูตกตะลึง เธอไม่เคยคิดฝันมาก่อนว่าพี่ชายจอมขี้เกียจและเสเพลของเธอจะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงหลังจากผ่านการฝึกฝนมาหกเดือน ชายหนุ่มผู้เย่อหยิ่งจองหองและชอบครอบงำได้จางหายไปอย่างรวดเร็ว ถูกแทนที่ด้วยชายผู้ถ่อมตนและเด็ดเดี่ยว สิ่งนี้ทำให้หัวใจของเธอซึ่งยังคงเศร้าเล็กน้อยอยู่ จู่ๆก็รู้สึกโล่งใจและมีความสุขขึ้นมากเลยทีเดียว บทที่ ห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ในเวลานี้ที่จินหลิงถิ่นเมืองเก่า บ้านหลังเดิมที่ทรุดโทรมหลังนี้ เย่เฉินเคยอาศัยอยู่กับพ่อแม่เมื่อตอนที่เขายังเด็ก แต่ตอนนี้กลายสภาพเป็นบ้านใหม่ทั้งหมดแต่รูปทรงเดิม ตู้ไห่ชิงแม่ของพี่น้องสองคนของตระกูลซู ได้ใช้ความพยายามอย่างมากในการปรับปรุงและสร้างบ้านโบราณหลังนี้ทีละนิด แม้ว่าทุกอย่างจะดูเหมือนเดิม และดูเหมือนว่าเวลาจะผ่านไปนานแล้วทว่าเมื่อดูตอนนี้เหมือนกับว่ามันย้อนเวลากลับไปเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วยังไงอย่างนั้น ในช่วงที่อาศัยอยู่ที่นี่ตู้ไห่ชิงได้ใช้ชีวิตอย่างผ่อนคลายทุกวัน ตื่นขึ้นมาตอนเช้าเธอก็อ่านหนังสือดื่มชาฝึกคัดลายมือในบ้านหลังเก่านี้ทุกวัน และในเวลาว่างเธอจะดูแลดอกไม้ต้นไม้ในสวนอย่างอดทน มันคือสิ่งหนึ่งที่สามารถเติมเต็มหัวใจได้อย่างมาก ในช่วงเวลานี้ซูจื้อเฟยเดินทางไปแสวงบุญและซูจื้อหยูก็มักเดินทางไปทำงานบ่อยๆและไม่ค่อยมีเวลากลับมาอยู่กับเธอ แต่สำหรับตู้ไห่ชิงแล้วชีวิตที่โดดเดี่ยวกลับทำให้เธอพอใจมาก แม้ว่าเธอจะกังวลเกี่ยวกับซูจื้อเฟยตลอด แต่เธอก็รู้ว่านี่คือการลงโทษของเย่เฉิน แต่ยังไงก็ตามเย่เฉินจะทำอะไรมักจะรอบคอบอยู่เสมอ แม้ว่าเขาจะลงโทษซูจื้อเฟยแต่เขาก็ไม่ได้ปล่อยปละละเลยความปลอดภัยในชีวิตของอีกฝ่ายแน่นอน นี่ไม่ใช่การตัดสินตามความเข้าใจของเธอที่มีต่อเย่เฉิน แต่ทว่าขึ้นอยู่กับความเข้าใจของเธอที่มีต่อเย่ฉางอิง พ่อของเย่เฉินต่างหาก เย่ฉางอิงเป็นคนประเภทนี้แม้ว่าเขาจะมีวิธีการที่ดูเหมือนจะรุนแรง แต่เขาจะใช้ทั้งความเมตตาและความเด็ดขาดอย่างแน่นอน ตัวอย่างเช่นเขาจะไม่ปล่อยให้ศัตรูที่แท้จริงมีโอกาสอีกครั้งในอนาคต และแน่นอนเขาจะให้โอกาสสำหรับศัตรูที่ไม่มีความผิดถึงตาย มันเป็นหนทางที่ยาวไกลสำหรับลูกชายของเธอที่จะไปวัดโจคัง และหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่เขาจะพบกับอันตรายหากเขากินและนอนในที่โล่งกลางแจ้ง แต่เป็นเพราะความเข้าใจของเธอที่มีต่อเย่ฉางอิง ทำให้เธอเชื่อมั่นว่าเย่เฉินจะทำให้ลูกชายของเธอกลับมาทั้งที่มีชีวิตแน่ๆ และเธอก็เดาไม่ผิดแม้ว่าเย่เฉินจะให้ลูกชายไปแสวงบุญที่วัดโจคังด้วยวิธีการดังกล่าวตลอดเส้นทางและดูเหมือนว่าจะไร้ความเมตตาในการลงโทษแบบนี้ แต่เธอก็เชื่อว่าเขาจะต้องสั่งให้คนตระกูลเย่ปกป้องลูกชายอย่างลับๆ และมีสิ่งหนึ่งที่เธอเดาไม่ผิดนั่นคือตอนที่เธอได้ยินลูกสาวบอกว่าเธอต้องการขอร้องเย่เฉินให้โอกาสพี่ชายของเธอกลับมาร่วมงานแต่งงานของพ่อจะได้ไหม เธอเชื่อมั่นว่าเย่เฉินจะไม่ปฏิเสธ ในเวลานี้เธอจึงพร้อมแล้วด้วยเสื้อผ้าอาภรณ์สำหรับเปลี่ยน รวมไปถึงชุดเครื่องใช้ในห้องน้ำ น้ำอุ่นๆสำหรับอาบและเตรียมโต๊ะอาหารเพื่อรอการมาถึงบ้านของซูจื้อเฟย บทที่ ห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด แม้ว่าในใจของเธอจะสงบมาโดยตลอด แต่เมื่อเธอได้ยินเสียงรถเบรกที่ด้านนอกประตู เธอก็ผลักประตูเปิดออกและวิ่งเหยาะๆออกไป และมันเป็นเรื่องที่ยากมากที่จะปกปิดความตื่นเต้น ด้านนอกประตูรถของซูจื้อหยูเพิ่งจะจอดในขณะที่พี่ชายและน้องสาวก็ลงจากรถมาพร้อมๆกัน ข้ามประตูเหล็กดัดบานนั้นเมื่อซูจื้อเฟยเห็นแม่ตัวเองน้ำตาก็ไหลพรากลงมาอีกครั้ง ตู้ไห่ชิงก็ยังอดไม่ได้ที่จะมีดวงตาสีแดง ซูจื้อเฟยผลักประตูรั้วเดินไปหาแม่ทันใด จู่ๆก็คุกเข่าลงแทบเท้าพลางร้องไห้ว่า แม่ครับ ผมรู้ว่าผมผิด ตู้ไห่ชิงยังคงเศร้าใจเพราะท่าทางที่ดูเศร้าสร้อยของลูกชาย เห็นได้ชัดว่าลูกชายของเธอจู่ๆก็คุกเข่ายอมรับความผิดโดยไม่ทันตั้งตัว เธอก็สะดุ้งตื่นรีบดึงเขาขึ้นมาสำลักน้ำลายแล้วพูดว่า ลุกขึ้นไม่เป็นไรแม่ไม่เคยโทษลูกหรอก เกี่ยวกับการตัดสินใจของซูจื้อเฟยในตอนนั้นตู้ไห่ชิง มีมุมมองเหมือนกับลูกสาวของเธอ ตระกูลที่มั่งคั่งเปรียบได้กับราชวงศ์ในสมัยโบราณ ซูจื้อเฟยไม่เคยฆ่าแม่และน้องสาวของตัวเอง แต่เพียงยืนหยัดต่อสู้เพื่อปกป้องผลประโยชน์ของตนเองในอนาคต สิ่งนี้เป็นเรื่องที่เข้าใจได้อย่างสมบูรณ์และยอมรับได้ ในสมัยโบราณและปัจจุบันในประเทศและต่างประเทศมีสมาชิกราชวงศ์และทายาทของตระกูลที่ร่ำรวยจำนวนเท่าใดที่ทะเลาะกันเพราะผลประโยชน์ของตัวเอง และพวกเขาก็คุ้นเคยกับเรื่องแบบนี้มานานแล้ว ในเวลานี้ซูจื้อเฟยยังคงคุกเข่าอยู่กับพื้นน้ำตาไหลอาบใบหน้าแต่เขาพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ว่า ตอนนั้นจื้อเฟยไม่ได้สนใจชีวิตและความเป็นความตายของแม่และน้องสาว แต่ผมภักดีและสนใจแต่อนาคตตัวเอง แบบนี้เขาเรียกว่าไม่กตัญญูไม่ใช่เหรอครับ ตู้ไห่ชิงพูดอย่างจริงจัง แม่เข้าใจสิ่งที่นายพูดและนายไม่สามารถช่วยตัวเองได้เรื่องนี้แม่ไม่ตำหนินายหรอก แต่ซูจื้อเฟยยังคงพูดเสียงดัง ผิดก็คือผิดครับแม่ แทนที่ผมจะเลือกยืนหยัดอยู่กับแม่และน้องสาว และควรเลือกที่จะแสวงหาความยุติธรรมให้กับแม่ แต่ผมเลือกที่จะเพิกเฉยต่อชีวิตและความตายของแม่ และคิดถึงแต่ผลประโยชน์ของตัวเองเท่านั้น ซึ่งยังไงมันก็ผิด ตู้ไห่ชิงเงียบไปครู่หนึ่งถอนหายใจเบาๆและพูดอย่างจริงจัง เอาละผิดก็ผิดแต่ตอนนี้นายรู้แล้วว่าตัวเองผิดตรงไหน แค่นี้แม่ก็โล่งใจมากแล้วและรู้ถูกรู้ผิดนายคู่ควรกับชื่อของตัวเองมากนะรู้ไหม ขณะที่นางพูดอย่างนั้นตู้ไห่ชิงก็พูดอีกครั้ง จื้อเฟยในที่สุดนายก็กลับมาเวลามีจำกัดนายจะคุกเข่าอยู่ที่นี่ตลอดเวลาคงไม่ได้หรอกนะ แม่เตรียมน้ำอาบให้นายแล้วไปอาบน้ำก่อนดีกว่าไหมแล้วค่อยมาคุยกันอีกทีที่โต๊ะอาหาร นายกับแม่และน้องสาวของนายมาทานอาหารในบ้านด้วยกัน แล้วเราสามคนจะได้คุยกันดีๆแบบนี้ดีกว่านะ ซูจื้อหยูที่อยู่ด้านข้างก็ก้าวไปข้างหน้าเพื่อโน้มน้าวใจ ใช่ค่ะพี่ชายมันไม่ง่ายเลยที่จะกลับมาคราวนี้ได้ จะดีกว่าไหมที่จะใช้เวลากับแม่ให้มากขึ้น ดีกว่าพี่มานั่งคุกเข่าอยู่ที่นี่ ยังมีหลายสิ่งหลายอย่างที่จะคุยกันอีกเยอะ ซูจื้อเฟยเช็ดน้ำตาลุกขึ้นเดินตามหลังแม่ของเขาและเข้าไปในบ้านทรงสไตล์โบราณที่เย่เฉินเคยอาศัยอยู่เมื่อเขายังเด็ก ตู้ไห่ชิงพาเขาไปที่ห้องน้ำโดยตรงซึ่งในอ่างอาบน้ำก็มีน้ำเตรียมไว้เต็มอยู่แล้ว เครื่องใช้ในห้องน้ำและเสื้อผ้าที่ถูกวางไว้ด้านข้างอย่างเรียบร้อย ตู้ไห่ชิงพูดกับเขาว่า จื้อเฟยแม่เตรียมเสื้อผ้าใหม่สำหรับนายรวมทั้งอุปกรณ์อาบน้ำและมีดโกน แต่ไม่มีอะไรที่จะตัดผมให้นายได้ แม่คิดว่าผมของนายก็ค่อนข้างยาวแล้วนะ เอาอย่างนี้สิช่วงเย็นๆค่อยออกไปหาตัดที่ร้านข้างนอกก็ได้นะ ซูจื้อเฟยส่ายหัวแล้วพูดว่า ผมอยากจะไว้ผมยาวสักสามปีครับแม่ แต่ตอนนี้มันเพิ่งได้แค่ครึ่งปีเอง บทที่ ห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า สามปีเลยเหรอ ตู้ไห่ชิงพูดด้วยความอัศจรรย์ใจ สำหรับผู้ชายยังคงอย่าไว้ผมยาวเกินไปไม่ต้องพูดถึงว่าสภาพการเดินทางของนายนั้นยากลำบาก ไหนจะต้องก้าวสามก้าวคุกเข่าเคาะหัว และการดูแลผมยาวแบบนี้ก็ไม่ง่ายเลยนะ ซูจื้อเฟยพูดอย่างจริงจัง แม่ครับเมื่อเดือนก่อนผมเจอสามีภรรยาคู่หนึ่งระหว่างทาง คนทั้งคู่เหมือนผมเลยพวกเขาต่างก็ไปแสวงบุญที่วัดโจคังแต่ตลอดทางพวกเขาเร็วกว่าผมเราก็เลยได้เดินด้วยกันเพียงสองวันสั้นๆและผมตามไม่ทันสาเหตุที่ทั้งคู่ไปแสวงบุญก็เพื่อขอให้ลูกชายที่เสียชีวิตด้วยโรคลูคีเมียไปเกิดเป็นลูกพวกเขาอีกในชาติหน้าโดยไม่ต้องเจ็บไข้ได้ป่วยและต้องทนทุกข์เหมือนในชาตินี้ได้ยินเขาเล่าถึงความทุกข์ที่ลูกชายต้องทนแบกรับก่อนตายผมก็รู้สึกทุกข์ใจไปกับพวกเขาด้วยจึงอยากไว้ผมยาวสักสามปีจากนั้นค่อยบริจาคทำวิกให้น้องๆที่ผมร่วงจากการทำคีโมก็ถือได้ว่าผมสามารถทำเท่าที่ทำได้และได้ทำอะไรเล็กๆน้อยๆด้วยตัวเองเพียงเท่านั้น ดวงตาของตู้ไห่ชิงเต็มไปด้วยน้ำตาเธอนึกไม่ถึงว่าลูกชายของเธอจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตเช่นนี้ได้ เธอให้กำเนิดลูกชายคนนี้มากว่า ยี่สิบ ปีแล้วและคิดว่าลูกชายของเธออาจจะไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตด้วยลำแข้งของตัวเองและเธอก็นึกภาพไปว่าคงจะเป็นธุรกิจสำเร็จรูปอย่างเดียวที่เขาจะทำได้ในชีวิตนี้นั่นคือการสนับสนุนของครอบครัวเป็นหลักแต่เธอไม่เคยคิดเลยว่าในชีวิตนี้ลูกชายของเธอจะพูดถึงเรื่องแบบนี้ได้ ในเวลานี้ซูจื้อหยูซึ่งยืนอยู่ที่ประตูก็น้ำตาไหลเช่นกัน ดังนั้นเธอจึงพูดว่าพี่ชายทำไมไม่ให้ฉันบริจาคเงินเพื่อจัดตั้งกองทุนการกุศลในนามของพี่ล่ะเพื่อช่วยเหลือเด็กๆที่เป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาว ซูจื้อเฟยหันมามองเธอและพูดด้วยรอยยิ้ม จื้อหยูแน่นอนว่าเธอสามารถทำความดีได้โดยตรงแต่อย่าใช้ชื่อของพี่พี่ไม่ได้ทำด้วยตัวเองคงทนรับไม่ได้หรอกนะ กล่าวจบเขาก็ถอนหายใจและกล่าวอีกครั้งหลังจากที่ฉันไปถึงวัดโจคังและไถ่บาปเสร็จแล้วฉันจะทำให้ดีที่สุดด้วยตัวเองดูซิว่าฉันจะสามารถทำอะไรให้พวกเขาได้ด้วยตัวเองบ้าง ซูจื้อหยูอดไม่ได้ที่จะถามพี่ชายการไปวัดโจคังสำหรับพี่หนึ่งปีเพียงพอไหมคะ ซูจื้อเฟยพูดด้วยรอยยิ้มถ้าทำความเร็วได้เทียบเท่าเมื่อวันก่อนฉันอาจจะไปถึงที่นั่นประมาณไม่เกินแปดเดือน